เมื่อกลุ่มนักสกี3คนต้องติดอยู่บนกระเช้าลอยฟ้าท่ามกลางอากาศติดลบ10 องศาซ้ำยังมีหมาป่ารอฉีกทึ้งอยู่ข้างล่างบีบบังคับให้พวกเขาต้องเลือกระหว่างความเป็นหรือความตายวันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังนรกแขวนฟ้า FROZEN เป็นหนังปี 2010 เตรียมใจไว้ให้ดีแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ วันนี้ลุงเท็ดมีโปรดีๆมาแนะนำคอหนังนั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน Netflix Theater ในราคา 129 บาทต่อเดือนจากปกติ 419 บาทมีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่องคอหนังไม่ควรพลาดโดยเฉพาะซีรีส์ไทยและเกาหลีรายการทีวีโชว์สารคดีอนิเมะสุดมันก็มีให้รับชมครบทุกแนวรองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบสามารถรับชมได้ตลอดเวลาโดยประวัติการดูไม่หายวิธีสมัครก็ง่ายมากๆมีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งานสามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีสัญญาผูกมัดมาคนเดียวก็สมัครได้ไม่ต้องหาเพื่อนมาหารใช้เพียงแค่ ID Line อย่างเดียวสำหรับใครที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาดูกับพวกเราได้และพิเศษสำหรับคนที่บอกก็มาจากช่องลุงเทก็ลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกสิ้นเดือนหากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างหรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา Netflix Theater นะครับ เปิดเรื่องมาที่เพื่อนรักวัยเด็ก3คนที่ประกอบไปด้วยแดน โจ และปาร์เกอร์แฟนสาวของแดนใช้วันหยุดสุดสัปดาห์ไปกับการเล่นสกีที่รีสอร์ทในนิวอิงแลนด์ด้วยความที่อยากนั่งกระเช้าลอยฟ้าแต่ไม่ได้ซื้อตั๋วเข้ามาซ้ำแดนเกิดขี้งกและไม่อยากเสียเงินซื้อตั๋วราคาเต็มจึงโน้มน้าวให้ปาร์เกอร์ใช้มันยาร้อยเล่มเกวียนเข้าไปตีสนิทเจสันซึ่งเป็นผู้ดูแลกระเช้าซึ่งก็ทำให้ทั้งสามได้นั่งสมใจในราคาที่ถูกลงกว่าครึ่งวิวด้านล่างสร้างความอบอุ่นหัวใจแก่พวกเขาเป็นอย่างมากทั้งหมดจึงรู้สึกคุ้มค่าไปกับการพักผ่อนในครั้งนี้แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อกระเช้าหยุดชะงักกลางทางและไปต่อไม่ได้จากความรื่นรมในตอนแรกกลายเป็นความวิตกชนิดที่รู้สึกวงใจไม่ใช่น้อยแต่แล้วไม่นานกระเช้าก็กลับมาใช้งานได้ดังเดิมจากนั้นทั้งสามทุ่มเวลาไปกับการเล่นสกีจนฟ้ามืดในขณะที่รีสอร์ทกำลังจะปิดทั้งสามเกิดนึกสนุกอะไรก็ไม่รู้อ้อนวอนให้เจสันช่วยปล่อยกระเช้าลอยฟ้าให้พวกเขานั่งอีกรอบแม้อีกฝ่ายจะปฏิเสธและเตือนว่าพายุกำลังมาแต่ทว่าก็แพ้ใจให้กับการติดสินบนด้วยเงิน $100 ท้ายที่สุด3ชีวิตก็ได้นั่งกระเช้าลอยฟ้าตามคำขอโดยระหว่างทางโอบล้อมไปด้วยลมกลั่นโชกช่วยเสริมสร้างความหนาวเยือกทวีคูณฝั่งของเจสันที่ต้องการไปคุยกับหัวหน้าเรื่องลาพักร้อนจึงฝากฝั่งให้เพื่อนร่วมงานดูแลแทนและบอกว่ายังมีลูกค้าอยู่บนกระเช้าอีก3คนซึ่งหลังจากนั้นไม่นานเขาก็เห็นนักท่องเที่ยว3คนกลับลงมาหลังจากนั่งกระเช้าเสร็จและคิดว่าเป็นลูกค้าที่เจสันฝากดูจึงสับสวิตช์ปิดการขับเคลื่อนของกระเช้าลอยฟ้า และเดินออกไปจากบริเวณนั้นซึ่งจริงๆแล้วเป็นความเข้าใจผิด3คนนั้นคือนักสกีคนละกลุ่มกับแดนกลายเป็นความบังเอิญที่ลงตัวพอดี3คนที่ติดแงกจึงตะโกนบอกว่าเล่นแบบนี้ไม่ตลกนะเพื่อนและคิดว่าคงเกิดการขัดข้องทางเทคนิคไม่นานกระเช้าคงกลับมาใช้งานได้ตามเดิมแต่แล้วกลับไม่เป็นดังคาดเมื่อพวกเขาสังเกตเห็นได้ว่ามันนานเกินไปแล้วจึงตะโกนขอความช่วยเหลือและบอกว่ายังมีคนตกค้างอยู่ข้างบนแต่เสียงเล็กๆของพวกเขาก็ถูกเสียงของพายุกลบเสียมิดสิ่งที่ทำให้ทั้ง3คนหัวลุกมากที่สุดคือการที่ไฟทุกดวงในรีสอร์ทถูกปิดนั่นแสดงให้เห็นว่าพวกเขากำลังจะกลับบ้านปาร์เกอร์เริ่มสติแตกเมื่อคิดว่าตัวเองต้องติดแงกอยู่บนนี้ทั้งคืนในขณะที่พายุหิมะกำลังเคลื่อนตัวมาสู่นิวอิงแลนด์จากนั้นไม่นานรถไถหิมะก็ขับผ่านมาพอดีทั้งสามดีใจยกใหญ่เมื่อคิดจะมีคนทราบเรื่องและมาพาพวกเขาลงไปด้านล่างแต่แล้วพนักงานขับรถแค่ย้อนกลับมาดูความสงบเรียบร้อยเฉยๆก่อนกลับออกไปโดยหารู้ไม่ว่ามีเหยื่อ3รายห้อยโหนอยู่เหนือหัวแม้ทั้งสามจะพยายามขว้างปาสิ่งของให้เป็นจุดสนใจแต่มันไม่ได้อยู่ในสายตาเขาเลยแล้วเวลาก็ล่วงเลยผ่านไป3ชั่วโมงเต็มแดนตระหนักได้ว่าพวกเขาอาจต้องติดอยู่ที่นี่ตลอดทั้งอาทิตย์เนื่องจากรีสอร์ทปิดทำการในวันธรรมดาซึ่งแน่นอนว่าจะไม่มีความช่วยเหลือใดๆตกถึงมือพวกเขาแน่นอนแดนที่คิดว่าหากอยู่บนนี้ต่อไปก็คงมีแต่ตายกับตายเท่านั้นจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเสี่ยงกระโดดลงจากกระเช้าลอยฟ้าเพื่อไปขอความช่วยเหลือแต่ด้วยความสูงกว่า10 เมตรประกอบกับลงผิดท่าทำให้ขาทั้งสองข้างหักกระดูกทิ่มออกมาจากหัวเข่าซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการตัดสินใจที่ผิดพลาดเพราะมันทำให้แดนตกอยู่ในอาการโคม่าและเสียเลือดมาเขาจึงใช้ถุงมือรัดขาเพื่อห้ามเลือดปาร์เกอร์จะโยนเสื้อให้แดนใช้ทำแผลด้วยอีกตัวแต่แฟนหนุ่มปฏิเสธและสั่งให้เธอสวมมันไว้เนื่องจากอากาศเย็นเยือกอาจทำให้เธอช็อกตายฉับพลันครู่หนึ่งเสียงหมาป่าก็ได้หอนดังกังวานไปทั่วอาณาบริเวณซึ่งสร้างความหวาดกลัวแก่แดนเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากเขาไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้จึงตะโกนขอความช่วยเหลืออย่างคนเสียสติโจบอกให้ใจเย็นๆตั้งสติแล้วฟังฉันให้ดีไม่มีใครตายเพราะถูกหมาป่าทำร้ายในนิวอิงแลนด์มาหลายปีแล้วเมื่อแดนเริ่มสงบลงโจจึงหาวิธีลงไปช่วยเพื่อนรักแต่แล้วสถานการณ์ก็บีบให้ทั้งหมดตกอยู่ในความเงียบเมื่อหมาป่าตัวหนึ่งกำลังยืนแยกเขี้ยวใส่หน้าแดนขณะที่ชายหนุ่มชะงักงันเหมือนตกอยู่ในภวังค์ปาร์เกอร์ก็โยนสโนว์บอร์ดใส่มันจนวิ่งหนีไปทำให้แดนรอดตายอย่างหวุดหวิดขณะเดียวกันโจตัดสินใจปีนสายเคเบิลเพื่อที่ตัวเองจะได้นั่งกระเช้าที่อยู่ใกล้กับพื้นดินมากขึ้นอย่างไรก็ตามหลังจากเคลื่อนตัวได้ไม่กี่ฟุตก็กลับไปที่กระเช้าตัวเดิมเนื่องจากเห็นอะไรบางอย่างพร้อมกับมือปิดตาปาร์เกอร์เพื่อไม่ให้เห็นภาพเบื้องล่างเนื่องจากตอนนี้แดนถูกล้อมด้วยฝูงหมาป่าที่ดุร้ายมันกลับมาอีกครั้งพร้อมกับจำนวนที่เยอะขึ้นและไม่นานหลังจากนั้นแดนก็ถูกคมเขี้ยวของฝูงมฤตยูสี่ขา รุมกัดถึงไม่เหลือชิ้นดีท่ามกลางความโศกเศร้าของเพื่อนและคนรัก หลังจากการสูญเสียครั้งใหญ่ทั้งคู่ก็เกิดการถกเถียงกันขึ้นแต่แล้วก็จบลงด้วยการที่ต่างฝ่ายต่างขอโทษ เช้าวันรุ่งขึ้นใบหน้าของปาร์เกอร์และโจถูกน้ำแข็งกัดจนเป็นแผลมือที่เผลอไปจับเข้ากับราวกันตกก็ถูกน้ำแข็งยึดไว้จนไม่สามารถเอาออกได้อย่างไรก็ตามเธอกระชากจนหลุดออกแต่ก็ต้องแลกกับเนื้อบางส่วนที่หายไปสภาพร่างกายของทั้งคู่ทั้งอ่อนเพลียและสูญเสียอุณหภูมิความร้อนโจที่ไม่อยากนั่งรอความตายอยู่เฉยๆจึงตัดสินใจไต่สายเคเบิลเพื่อที่จะข้ามไปอีกครั้งขณะที่น็อตกระเช้าเริ่มหลุดออกช้าๆโดยมีฝูงหมาป่าแวะเวียนมาดูชิ้นเนื้ออยู่ห่างๆโจที่ไม่อยากกลายเป็นอาหารของพวกมันจึงแข่งใจปีนป่ายไปยังกระเช้าข้างเคียงได้สำเร็จก่อนบอกให้เธอโยนไม้ค้ำมาให้หน่อยเนื่องจากตอนที่ถึงพื้นดินเขาต้องมีอาวุธในการป้องกันตัวเองจากหมาป่าแต่แล้วเธอก็โยนพลาดไปทำให้โจตัดสินใจปีนไปอีกกระเช้าหนึ่งโดยไม่มีอาวุธติดตัวซึ่งหากพลาดแม้แต่นิดเดียวนั่นอาจหมายถึงความตายที่รอเขาอยู่ด้านล่างแต่แรงฮึดของโจมีมากกว่าที่คิดสามารถปีนไปยังเสาต้นหนึ่งที่มีบันไดไต่ลงไปสู่พื้นเบื้องล่างหลังจากเท้าแตะพื้นดินโจวิ่งไปหยิบไม้ค้ำได้สำเร็จเป็นเวลาเดียวกับที่ถูกหมาป่ากระโจนใส่และฝังเขี้ยวบนร่างชายหนุ่มจนร้องครวญครางท้ายที่สุดโจก็ใช้เหล็กเสียบร่างมันจนแตกกระเจิงทั้งฝูงโจบอกปาร์เกอร์ให้รออยู่นิ่งๆเขาจะรีบตามคนมาช่วยให้เร็วที่สุดก่อนถลายตัวลงไปตามภูเขาลาดชันด้วยสโนว์บอร์ดของปาร์เกอร์ที่โยนทิ้งไว้ในตอนแรกขณะที่ฝูงหมาป่าไล่ตามเข้าไปอย่างไม่ยอมลดละปาร์เกอร์นั่งรออย่างมีหวังกระทั่งเวลาล่วงเลยไปจนถึงตอนบ่ายเย็นและมืดค่ำกลับไม่มีสัญญาณความช่วยเหลือใดหยิบยื่นมาถึงมือเธอเลยปาร์เกอร์จึงต้องข่มตานอนให้ถึงเช้าของอีกวัน โดยเช้าวันรุ่งขึ้นไม่มีทีท่าว่าโจจะกลับมาจึงตัดสินใจที่จะลองปีนออกไปจากนรกแห่งนี้แต่น็อตเจ้ากรรมดันหลุดออกส่งผลให้กระเช้าร่วงติดค้างอยู่กลางทางปาร์เกอร์ที่ปีนกลับขึ้นไปไม่ไหวได้ร่วงลงสู่พื้นในระยะที่ไม่ทำให้เกิดบาดแผลแต่กระเช้าดันร่วงตามลงมากระแทกเท้าจนทำให้เธอเจ็บและเมื่อขาใช้การไม่ได้ปาร์เกอร์จึงไถลตัวไปตามทางลาดชันเรื่อยๆโดยระหว่างทางได้เจอเข้ากับฝูงหมาป่าที่กำลังสวาปามเศษซากความเป็นมนุษย์ของโจซึ่งหมาป่าตัวหนึ่งได้จ้องมองมาที่ปาร์เกอร์ราวกับจะเปลี่ยนเป้าหมายมาเล่นงานเธอแทนแต่แล้วมันก็หันกลับไปกินเนื้อที่ตกค้างปาร์เกอร์จึงอาศัยจังหวะนั้นกลิ้งลงมาจากที่สูงจนท้ายที่สุดก็ถึงขอบถนนและสลบไปชั่วขณะ ก่อนที่รถคันหนึ่งจะแล่นผ่านมาเห็นเข้าพอดีและให้การช่วยเหลือเธออย่างเร่งด่วนแม้หญิงสาวจะรอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ไปได้แต่สิ่งหนึ่งที่ยังฝังลึกอยู่ในใจคือการเสียทั้งเพื่อนและคนรักในเวลาเดียวกันซึ่งจะสร้างรอยแผลเป็นติดตัวเธอไปจวบจนวันตายแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ท้ายที่สุดหนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่ากฎหรือข้อห้ามมีไว้ให้ปฏิบัติตามไม่ใช่ฝ่าฝืนและพยายามทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับความถูกต้องหากหนึ่งในสามคนเลือกที่จะห้ามปรามเพื่อนและตัดสินใจไม่ขึ้นกระเช้าในตอนที่รีสอร์ทกำลังจะปิดโศกนาฏกรรมเลวร้ายครั้งนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นแต่ด้วยความคึกคะนองประกอบกับไม่มีใครห้ามใครผลสุดท้ายก็ต้องพบกับบทเรียนที่ต้องแลกมาด้วยชีวิต แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ Frozen ได้คะแนนจากเว็บ IMDb อยู่ที่ 6.2 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato อยู่ที่ 63% หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ